ครับก็กลับสวัสดีวัน ที่ 18 นะครับพฤษภาคม 2564 นะครับวันนี้ก็มาทักทายกันตอนเที่ยงนะครับก็มีดอกไม้บานเยอะแยะเลยนะครับ ตัวนี้ก็บานนะครับ <laughs> ไอตัวเนี้ยไอตัวที่ผมเอามาจากบ้านนอกนะครับดูกลีบมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนแดงไอตัวอื่นนะครับตัวนี้มันจะกลีบมันจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้อยู่ในร่มครับเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับตอนแรกเปลี่ยนกระถางแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีนะครับผมก็เลยเปลี่ยนกระถางใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับพอเปลี่ยนกระถางใหม่ก็ออกดอก สวยสวยงามเลยนะครับเนี่ยนะฮะ แล้วก็ ช่วงนี้ดอกเสียจะน้อยนะครับ ไม่รู้เป็นไรหรือว่าเพิ่งจะได้เห็นดอกเขาเนี่ยนะครับ เนี่ยก็ถือว่าโอ้ยสวยจังเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ สวยนะครับอันนี้อยู่ในร่มนะครับอยู่ในร่มก็โดนแดดช่วงเช้านะครับ เนี่ยครับอยู่ในกระถางปี๊บนะครับแบบเนี้ย นะครับแต่ต้นนี้ไม่ได้ขายนะครับต้นนี้คือเป็นแม่พันธุ์แล้วก็ยังไม่ได้ เอากิ่งไปนั่งแท่นบ้างแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ รู้มันปนกันหมดแล้วนะ <laughs> นะฮะ วันนี้ก็จะมีไม้นะครับมีไม้ประมาณ8ชุดนะครับ8ชุด8ชุด8ชุดมารีวิวนะครับมารีวิวก็มีทั้งออกดอกไม่ออกดอกนะครับ ก็ถ้าใครรับได้ก็เอาไปลุ้นดอกเอานะครับลองดูนะครับ เวลาออกดอกมาก็ไม่เคยทันเพื่อนนะครับ นะแล้วจะมาอ้างดอกตัวนี้หน่อยนะครับ ต้นนี้คือชมพูชั้นเดียวนะครับชมพูชั้นเดียวเนี่ยเป็นชมพูชั้นเดียวนะครับสวยสวยเหมือนกันนะครับ นี่ที่จะอ้างนะครับคือดอกตัวเนี้ย เนี่ยโอ้ยบานกี่วันแล้วเนี่ย2 วันแล้วนะครับเนี่ยดอกตัวเนี้ย บาน2 วันแล้วนี่กำลังจะบานอีกนะครับ ไอ้ที่อะไรนะทองสุขใจนะครับผมเรียกแต่ลายแอปเปิลแอปเปิลเนี่ยนะฮะ กำลังบานนะครับอันนี้มันเป็นแฟนซีนะครับต้นนี้เป็นแฟนซี ต้นนี้เป็นแฟนซีนะครับไอ้กิ่งเนี้ยที่ผมตัดเนี่ยคือน่าจะเป็นแดงนะครับแดงซ้อนไม่แดงซ้อนก็แดงอุดมทรัพย์นะครับส่วนกิ่งนี้ก็เป็นลายแอปเปิลไปนะครับ แฟนซีไม่รู้กี่ดอกนะครับ นะไม่รู้กี่สีนะครับพูดผิดไม่รู้กี่ดอก เอาไปดูต้นที่จะรีวิวกันก่อนนะครับเผื่อมีคนอยากได้นะครับก็มันก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ก็จะมี เยอะอีกครั้งหนึ่งก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็อีกดอกหนึ่งโอ้ นี่พอผ่านมาก็เห็นแล้วก็อยากจะโชว์นะครับ <laughs> ธรรมดานะฮะเห็นแล้วก็อยากจะโชว์นะเอาโชว์ความสวยมันนะครับ เนี่ยต้นนี้นะครับมังกรทองนะครับนี่มังกรทองนี่ก็ยังไม่ มีต้นเดียวในต้นพันธุ์นะครับ สองรอบแล้ว เดี๋ยวจะไม่ได้ขายเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง400 บาทนะครับทองสยามนะครับเนี่ย มันไม่น่ามันน่าจะชื่ออย่างอื่นนะเนาะ นะครับแต่มันสีขาวเขาบอกว่าทองสยามอ่ะทองสยามก็สีทองสยามนะครับมีคนตั้งชื่อก่อนหน้านี้แล้วก็สีเหลืองนะครับเหลืองร่องแดงตัวเนี้ยนะครับอ่ะเนี่ยนะครับ ดูต้นนะครับ ไอ้ต้นเนี้ย300นะครับไอ้ต้นเนี้ยเบอร์หนึ่งเนี่ย400นะครับไม่รวมส่งนะครับผมไม่รวมส่งนะครับอ่ะเบอร์2เนี่ย300นะครับเบอร์หนึ่งเนี่ย400นะครับ ทองสยาม ทองสยามเนี่ย400เบอร์2เนี่ยไม่รู้เหลืองอะไรนะครับเนี่ยเหลือง แบบนั้นนะครับ เนี่ย300นะครับต้นนี้นะครับ มาต้นที่3นะครับต้นที่3ต้นที่3นี่คือชมพูนี่ครับ แบบนี้นะครับ ต้นที่3เนี่ย250นะครับ250ดูกิ่งก้านยาวนะครับ แล้วก็นี่อีกนะครับ นี่กำลังจะบานเลยนะครับกำลังจะบานเลยนะครับมาต้นที่4นะครับ250เหมือนกันต้นที่4นะครับต้นที่4 250นี่อันนี้ดอกสีขาวนะครับ ดอกสีขาวเมื่อกี้นี่ยังสวยอยู่เลยนะครับนี่ใช้แดดจัด อ๋อไม่ใช่ครับมันโดนแมลงทำลายนะครับเนี่ย แมลงปากดูดนั่นแหละครับแต่ก็มีดอกอื่นที่กำลังจะบานอยู่เยอะแยะเลยนะครับ250นะครับยังไม่รวมค่าส่งนะครับนะเผื่อมีคนต้องการ1ต้นอย่างเงี้ยนะครับถ้าเอาเหมา2ต้นเนี่ยผมก็ <coughs> ค่าส่ง80 บาท1ต้นก็ค่าส่ง80 บาทเหมือนกันนะครับมาต้นที่5นะครับต้นที่5แดงนะครับแดงซ้อนแดงกุหลาบแดงอะไรก็ไม่รู้นะครับต้นนี้นะครับ300 บาทนะครับเอาไปเลยนะครับต้นนี้ นะสวยนะครับ300 บาทนี่ ถือว่ากิ่งยาวใช้ได้เลยนะครับเนี่ยนะครับต้นนี้นะครับต้นที่5นะครับมาต้นที่6นะครับต้นที่6นี่จะเหมือนเหลืองแสงเทียนแต่มันไม่เท่าเหลืองแสงเทียนนะครับเนี่ยต้นนี้นะครับ แบบนี้นะครับ จะออกสไตล์เหลืองแสงเทียนหน่อยนะครับ สีแต่สีมัน ใกล้เคียงกันนะครับ ต้นที่6ก็300 บาทต้นที่5ก็300 บาทนะครับ โอเค คราวนี้มาดูเป็นชุดบ้างนะครับเป็นชุดบ้าง เป็นชุดบ้าง เอาอย่างนี้ จะเอาอย่างไงดีเนาะเอาอย่างนี้ เป็นชุดเนี่ยนะครับ4ชุดเนี่ยใครรับไป4ชุดเนี่ยผมลด200 บาทนะครับ4ชุดเนี่ยลดให้200 บาทนะครับชุดเดียวนี่550รวมส่งนะครับเนี่ยก็ดอกอย่างนี้ครับ ชุดที่1นะครับดอกแบบนี้เลยนะครับชุดที่1นะฮะ เนี่ยก็มีเหลืองอีกต้นหนึ่งแล้วก็มีดอกสีชมพู น่าจะเป็นแดงนะครับตัวนี้นะครับแดงออกเลือดนกนะครับ นะฮะ550รวมส่งนะครับ มาชุดที่2นะครับชุดที่2นี่ก็จะเป็น เหลืองนะครับไม่เหลืองก็ขาวไม่ขาวชมพูอะไรประมาณนี้นะครับลุ้นดอกเอานะครับ แล้วก็ชมพู ตัวชมพูร่องขาวร่องแดงนะครับ แล้วก็มาแดงนะครับ550นะครับมาต้นที่3มาชุดที่3นะครับนี่ลายหางประกาศมีต้นหนึ่งนะครับ เมื่อวานยังไม่บานผมเลยไม่รู้นะครับแล้วก็มีขาวนะครับ แล้วก็มี อันเนี้ยน่าจะเป็นดอกหอมหรือไม่ก็ อะไรเนี่ยไม่ใช่นะครับ ไปลุ้นดอกเอานะครับสวยแน่นอนนะครับต้นนี้นะครับโขดคู่ด้วยนะครับ ต้นนี้นะครับ ชุดที่3เนี่ย550นะครับชุดที่4นะครับชุดที่4เนี่ยก็ดอกเหมือนกันกับต้นนี้นะครับแต่ไม่รู้สีอะไรนะครับ น่าจะคล้ายๆกับอาทิตย์ทรงกฎอาทิตย์ อะไรนั่นแหละครับ พลดเมรีประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มาสีแดงนะครับดอกสีแดงแล้วก็มาสีเหลืองนะครับ เหลืองตัวนี้เหลืองใหญ่เหลืองจันทรานะครับเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ550รวมส่งนะครับมาต้นชุดที่5นะครับชุดที่5นี่มีดอกให้ดูหน่อย ต้นนี้คล้ายกินรีนะครับ แล้วก็มี น่าจะเป็นนั่นแหละครับโอรสสีโอรสอาทิตย์ทรงกรดมานะครับแล้วก็มา สีชมพูนะครับ550รวมส่งเหมือนกันชุดที่5นะครับแล้วก็มา มันก็คะสีกันไปอย่างเงี้ยนะครับต้องลุ้นดอกเอานะครับ สีโอรสนะครับสีโอรสอันนี้ก็จะมาสีชมพูนะครับ สีชมพูนะครับอันนี้ก็สีเหลืองนะครับ ชุดที่6นี่550รวมส่งเหมือนกันนะครับมาชุดที่7นะครับชุดที่7ในสีขาวนะครับสีขาวต้นนี้นะครับต้นนี้นะครับ3กิ่งนะครับ3กิ่งนะครับนี่ เราก็จะมา สีอะไรเนี่ย น่าจะสีชมพูเหมือนกันกับเมื่อกี้นะคล้ายๆกินรีนะครับ แล้วก็จะมาสีแดงนะครับต้นนี้นะครับ โขดนอนๆนิดนึงนะครับ550รวมส่งเหมือนกันนะครับชุดที่8นี่ชุดสุดท้ายนะครับมีแฟนซีนะครับ ต้นนี้เป็นแฟนซีนะครับ เป็นกิ่งคู่นะครับกิ่งคู่ต้นนี้จะเป็นเหลืองแสงเทียนนะครับต้นนี้จะเป็นขาวนะครับ แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นสีโอรสอันนี้ใบลายนะครับ ใบลาย550รวมส่งเหมือนกันนะครับผม ใบลายเหลืออยู่4ต้นนะครับใครจะเอาก็บอกนะครับใบลายนะครับ นะโอเคก็มีประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้นะครับ ใบลายนี่ก็ต้นละ เอา4ต้นเนี่ยเดี๋ยวลดให้นะครับถ้าเอา4ต้นเลยนะครับ เอาต้นเดียวก็ต้นละ150 บาทนะครับโอเคนะครับจากช่อง Bakh Thong channel ขอ ขอบพระคุณมากๆครับผมเดี๋ยววัน ไหนวันเสาร์วันเสาร์กับอาทิตย์นะครับจะเยอะหน่อยนะครับผม วันนี้ก็ ลองดูนะครับเผื่อมีคน ที่ไม่ทันนะครับแต่ดอกตูมเนี่ยท่านเอาไปนะครับไปลุ้นดอกเอานะครับลุ้นดอกเอาดอกสวยแน่นอนนะครับบางครั้งอาจจะได้ดอกที่ต้องการก็ได้นะครับ อาจจะได้ดอกที่สวยก็ได้นะครับนะฮะ แต่มันมีแต่สวยๆทั้งนั้นแหละครับ <laughs> นะฮะเอาไปปลูกเอาไปลุ้นเอานะครับผม โอเคนะครับผมเบอร์โทรก็ตรงนี้เลยนะครับขอขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ